สวัสดีค่ะ อยู่ในเกม Line Ranger กับ Kukku นะคะ ก็ Line Ranger อัปเดตซีซั่น2แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน ด่าน 188 นะ ที่จะเล่นวันนี้คือด่าน 188 กับการตะลุยด่านของคนนี้คนนี้ทั้ง 5 ตัวนะคะ มาดูกันว่าด่าน 188 ด่านแดงนี้ แก๊งโคนี่ทั้ง 5 จะผ่านได้หรือเปล่า ก็เริ่มมาอย่างที่เห็นนะคะ มันเอากระบองเพชรออกมาก่อน กำ เอากระบองเพชรออกมา อีโคนี่หัวกะโหลก ฉันก็ไม่รอดอะสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  เฮ้ย มันมีตัวบินบินด้วยอะ มันบินได้อะ ตัวบินอะ อุ้ยไม่ไหว ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ จะตายนะ พัดไปค่ะ แล้วเรียกเพื่อนค่ะ แช่ไว้ที่บ้านเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราแช่มันไว้ที่บ้านนะคะ แล้วเราก็ พยายามสร้างตัวมาให้เร็วที่สุด ต่อด้วยอมตะ อุ้ยได้มูนมา เพื่อนมาช่วยแน่เลย มูนแบล็กมูนนะฮะ อยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ย อยากให้อมตะสัก10 นาที <laughs> ขอเยอะไปไหม เฮ้ย โทมัสมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เราโจมตีบ้านมันจนจะตายแล้วอะ เอ้ย ผ่านแล้ว นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว สุดยอดเลย แก๊งคนนี้คนนี้นะคะ ผ่านด่าน 188 ไปอย่างง่ายดาย จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่า พอดีว่าที่กูเลือกมาเป็นโคนี่ที่โจมตีหมู่นะคะ พอมันไปโจมตีโดนบ้านน่ะ มันก็เลยแบบ เลือดมันก็ลดลงเรื่อยๆ แล้วมันก็กลายเป็นชนะซะงั้นเลยนะ ก็ เลิศอ่ะ <laughs> บอกเลย โอเค วันนี้แก๊งคนนี้คนนี้ทั้ง 5 ตัวนะคะ เราต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับด่าน 189 จ้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า